เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า Honda City สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ ตอนมานี่เรียกได้ว่าผิวสีนี่ยับเยินกันเลยทีเดียวเชียวนะ มาชมผลงานหลังจากที่เราได้ทำการขัดลบรอยปรับสภาพแล้วเคลือบเซรามิกให้แล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ใช่ว่าคันลบรอยออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รอยแมวข่วนสัญชาตญาณแมวนะ ผิวยิ่งลื่นเขายิ่งกางกรงเล็บออกนะ เพราะฉะนั้นรอยที่ทะลุแลกเกอร์ไปถึงชั้นสี่เนี่ยจะออกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาถึงมือเราเราเต็มที่เต็มร้อยให้ทุกคันนะครับ ถ้าลูกค้าชอบผลงานแบบนี้ร้านของเราตั้งอยู่ที่ริมถนนบางนาตราดฝั่งขาออกกมยี่สิบแปดนะฮะติดห้างเมกะโฮมนะครับ หรือโทรสอบถามจองคิวได้นะฮะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าแปด นะครับ สวัสดีครับ